สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับ พี สี่ ภาคครับ ใน คอลัมน์ คิว แอนด์ เอ นะครับ ที่เป็นแบบออนไลน์นะครับ ตอนนี้เราก็พูดกันถึงเรื่องเทอร์โบ สี่สิบสี่ นะครับ เทอร์โบ สามพัน ปาก สี่สิบสี่ กันไปแล้วนะครับ แต่ในคราวนี้ก็จะต้องมีท่อสูตรอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าท่อสูตรอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เห็นมันมีแค่นี้มันสูตรอะไร เดี๋ยวให้พี่นุแห่ง Diesel Performance คลอง สิบสอง เป็นผู้เหลาหน่อยครับ
ครับ
เริ่มท่อที่ใช้กับเทอร์โบ สามพัน ก็แล้วกัน
ครับ ก็จะเป็นทรงอย่างนี้ฮะ ท่อทิ้ง wastegate
อันนี้คือท่อทิ้ง wastegate
ใช่ ท่อทิ้ง wastegate
ครับ
คือคือเทอร์โบโครงหลังสามพันจะเป็นอย่างนี้ เป็นห้องแยกกัน ห้องที่ออกจากใบ turbine ข้างหลังก็จะเป็นอีกรูหนึ่ง
อ่ะ
ห้องที่ออกจาก wastegate กระป๋องก็จะเป็นอีกรูหนึ่ง เราก็จะเป็นส่วนมากที่ตามตามท้องตลาดคืออย่างนี้คือเขาเรียกกันท่อสูตร
ครับ
คอแซดคอแซด
อ๋อ ก็คือแยกก็ทำคล้ายๆให้มันเหมือน
ครับ ครับ
wastegate แยก
ใช่ครับทำทำเป็นคนละห้องกันอันนี้
อ่า อ่ะแล้วถ้าทิ้งเลยได้ไหม
ทิ้งเลยก็จะเป็นอีกเหมือนอีกทรงหนึ่งแต่คือถ้าถ้าอย่างเนี้ย คือ boost มันจะร่วงช้ากว่า
อ๋อ
อ่า wastegate มันจะเปิดได้น้อย คายเสียได้ช้า เราก็ทำได้ มันก็จะเพิ่มปริมาณ boost เพิ่มขึ้น
ครับผม
ครับ
ไอ้ที่สูตรเนี่ยก็คือเขาคือตรงนี้
ครับ
เหมือนตรงนี้เขาเขาเขาจะบีบให้เล็กลงป่ะครับ
บีบบีบเล็กลงครับ ใช้ขนาดให้มันเล็กลงให้มันไหลได้ช้า เพื่อที่จะเลี้ยงไว้
ก็ อ๋อ ก็คือทำให้มันอั้น
ใช่ครับ
นิดๆ เพื่อที่ให้บูทมันเพิ่มเอง
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ แล้วอย่างอื่นนะครับ ตรง
ต้องมีมีตรงนี้ มีตรงนี้ทำเป็นสองนิ้วสอง
ครับ
แล้วค่อยขยายออกมาเป็นสองสองนิ้วครึ่ง
อืม
ครับทำให้มันรีดหน่อย
ก็คือรีดให้ให้มันมาไวขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ครับใช่บีบให้มันรีดขึ้น
ครับแล้วก็ อ๋อ นี่นี่นี่
ครับ
นี่สังเกตนะครับ อันไหนหันทางนี้เลย แน่นอน
ครับ
อันนี้จะสองนิ้วสอง แล้วตัวนี้จะบานเป็น
สองนิ้วครึ่ง
ท่อเพิ่มขนาดเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับจนถึงออก
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ออกหน้าเพลา
อ่า อันนี้หน้าเพลา
แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้ารถวิ่งถนนเพราะมันดังนะครับ ก็ออกตรงนี้ปุ๊บจะต่อหม้อพักท้าย ต่อไปข้างท้ายน่าจะดีกว่า
ครับ
นะครับ อ่ะโอเค อีกอันหนึ่ง อันนี้
ครับ
ต่างกันยังไงเอ่ย
คอ
คอไม่เหมือน อันนี้ไม่เหมือนอ่า
คอไม่เหมือนกัน คอตัวนี้จะเหมือนอารมณ์จะเหมือนท่อไอเสียเดิมโรงงาน
ครับ
คือคอคอจะไม่ไม่จะเป็นห้องห้องเดียว แล้วก็โฟออกมาเลย
ครับ
ครับ
อันนี้คือใช้กับเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ
ครับ ส่วนมากจะใช้กับพวก เอฟ ห้า มากกว่า
ครับ
มากกว่าโบ standard ครับ
อ่า แล้วสูตรที่เขาว่า
ก็คือว่าอันนี้ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้จะเป็นสองนิ้วครึ่งออกมาเลย
ครับ
ครับทำให้มันคายได้ไวขึ้น
อืม
ใหญ่ขึ้นฮะ
ครับ
ส่วนส่วนตัวนี้จะเป็นสองนิ้วสองนิ้วสองก่อนแล้วค่อยมาเป็นสองนิ้วครึ่ง
อ๋อ อันนี้คือเน้นเน้นว่าคลายไวเลยเพราะเทอร์โบโตก็คือไปไปเน้นรอบแบบช่วงกลางๆเป็นหลัก
ใช่ ครับ
อันนี้ก็คือเน้นดีดีต้นๆหน่อย
ครับ
อ่าราคาครับ
ราคาตอนนี้
โดยเฉลี่ย
ตอนนี้ณณณณตลาดตอนนี้ถ้าเป็นอย่างนี้รวมถึงหน้าเพลาก็อยู่ สามพันห้าร้อย
อ๋อครับ
ครับสามพันห้าร้อย ครับ
แล้วมันมีกี่แบบฮะหรือมีหลักๆก็ประมาณนี้มีมี
ก็
พิสดารอะไรพันลึกอะไรกว่านี้ไหม
ก็แล้วแต่ถ้าถ้าถ้าอย่างคือตอนนี้คอเนี่ยมันจะมีคอคอเล็กกับคอโตอันนี้สองนิ้วครึ่งแล้วก็ไปสามนิ้ว
อ่า
ฮะแล้วก็มีขึ้นอยู่ว่าเทอร์โบอะไรเป็นหน้าแปลนไม่เหมือนกันแค่นั้นแล้วก็ จะเป็นท่อออกตรงตูดคนขับ
ครับ
คือพอพ้นตรงนี้ปุ๊บอ่าเดินไปอีกประมาณสักไม่เกินสองฟุตออกเลย
อืม
ครับอันนั้นจะเหมาะกับพวกรถพวกแดกมากกว่า
ครับ แล้วท่านี้ถ้าใช้รถถนนก็คือเราก็ต้องต่อเป็นมีหม้อพักไป
ครับถ้าใช้มีหม้อพักช่วงท้าย รถอย่างขับเดินทางไกลต่างจังหวัดอย่างนี้การตอบสนองจะดีกว่าหน้าเพลา
ครับ
ครับ
ครับโอเคครับเป็นเรื่องก็ดูง่ายๆครับแต่ก็มีทริคของเขานะครับตรงนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งครับพี่นุครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรนะ Diesel Performance คลองสิบสองนะครับ
ครับผม
ครับผม พี สี่ภาคนะครับก็ ตรงนี้ก็ขอจบกันเรื่องของท่อเท่านี้ก่อนนะครับส่วนข้างหน้าจะมี คิว แอนด์ เอ หรือ Knowledge อะไรน่าสนใจมาฝากเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับใน XO Autosport ดอท คอม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ